สวัสดีครับผมเจอกัน ในวันพฤหัสที่1กรกฎาคม 64 นะครับผม วันนี้ทุกท่านก็รอคอยกัน นะครับ รอคอยกันเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับผม วันนี้ก็มี ขนมนมเนยหรืออะไรมาฝากนะครับ วันที่1นี้ก็ดาวพุธปะทะกับดาวศุกร์นะครับผม นะครับถ้าท่านใดที่จะสนใจเรื่อง เขาเรียกอะไรหัวใหญ่ ตัวเอาตัวนี้ ผมจะมี2คลิปนี้ คลิปพิเศษนี้มี2ชุดนะครับ ทั้งหวยรัฐบาลหวยใหญ่และก็หวยต่างประเทศเลขนะครับผม นะครับเข้าเรื่องกันเลยไม่ให้เสียเวลานะครับ อย่าลืมนะครับเลข4นะครับก็คือดาวพุธนะครับ อันนี้รัฐบาลนะครับออมสงออมสินหรือธกสนะครับตรงนี้เอาไปใช้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งนะครับดาวศุกร์นะครับ และ มากันอีกต่อหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง อันนี้ ในประเทศ คิดกันง่ายๆในประเทศ อันนี้ ต่างประเทศ อันนี้ใช้ได้ทั้งวัน อันนี้ใช้เฉพาะ รัฐบาลหรือออมสินหรือธกสนะครับ ย้ำพุธ ปะทะดาวศุกร์ ครับย้ำง่ายๆนะครับ ถ้าใครเบอร์โทรเบอร์นี้จับคู่กัน64หรือ46เอาไว้ ค้าขายเกี่ยวกับของกินที่มันสวยงาม หรือปากหวาน ปากสี่คำพูด6คือดาวศุกร์ความรักคือ ใช้เบอร์นี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ปากสามารถเรียกเงินเรียกทองก็ได้หรือปากหวานก็ได้นะครับผม นะครับอันนี้ ใช้ต่างประเทศ ใช้ได้ทั้งวันเลย เปิดตัวมาก็ปึ้งทั้งวันเลยนะครับ7เสาร์ศุกร์ พุธ มฤตยูนะครับเอาไปใช้นะครับทั้งวันนะครับย้ำอาจารย์มีไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกวันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องทางเนี่ยครับช่องทางที่จะเข้ามาครับไลน์ส่วนตัวนะครับ 063 629 7451นะครับแคปหน้าจอมานะครับเอาไปดูนะครับ ลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับนะครับ และท่านใดที่จะ สนใจเรื่องเบอร์โทรที่จะ ถอยเบอร์มงเบอร์ใหม่นะครับอาจารย์ไม่ได้มีเบอร์มงคลแต่อาจารย์มีเบอร์ถามว่าคุณเอาไปใช้กับอะไร อย่างเช่นคุณเล่นเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคก็อีกเบอร์หนึ่ง ไม่มีเบอร์ที่มันครอบจักรวาลนะครับ เบอร์คุณเอาไปค้าขายเบอร์คุณเอาไปทำกิจการงานการเกี่ยวกับหรือทำอาชีพเกี่ยวกับ รัฐราชการก็จะหักหนึ่งคุณใช้เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารขายเขาขายที่ ใช้ใน หลายๆอย่างนะครับตรงนี้ เบอร์แต่ละเบอร์ใช้เฉพาะ คุณเอาไปใช้อะไรอย่างเช่นคุณขายประกัน คุณเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับผมไม่มีเบอร์มงคลมีแต่เบอร์ คุณเอาไปใช้เฉพาะ อาชีพหรือเอาไปใช้ตรงนั้นใช้อาคาอะไรนะครับผม นะครับวันนี้วันที่1กุมภาพันธ์ผมก็ขอ1 กรกฎาคมผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่รอคอยกันมานานขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ลองเอา2ตัวนี้ลองไปเล่นดูลองไปเสี่ยงกันดูนะครับผม นะครับถ้าสนใจ add ไลน์ส่วนตัวมานะครับ แล้วถ้า add มาปุ๊บไม่ต้องตกใจนะผมจะโทรเข้าหาเพราะช่วงนี้มันมี bot เข้ามาพยายามจะเข้ามา add เข้ามาทำลายกลุ่มครับผมก็ต้องขอ โทรคุยกันนิดนึงนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม